สบายดีจ้าพี Dave, ่น้องแต่ใครสบายดีพี่น้องบนสะโคสะคนเดินจากพี่น้องจ้าเมื่อนี้สะพายกามาเกี่ยวเขาอีกแล้วเป็นถุงที่สองอ่ามื้อนี้สิมาเกี่ยวเขานะอันเจิ้วบานหน้าพี่น้องสาวจิ้วบานหน้านะพี่น้องหน้าเพิ่นพอเกี่ยวแล้วก็เลยมาเกี่ยวพี่น้องมาเกี่ยวซอยเพิ่นม้อนพี่น้องจ้าอันมากะเพิ่นจ้างคนกับประมาณหกคนพี่น้องมาเกี่ยว เบลล์เบลล์ดอกพี่น้องหัวมันเหลืองมาเลยน่าร้ายบริยูเบลล์อย่างนี้ชิเดไปเกี่ยวหย่าไอ้งวยพี่น้งองอื่นไปจักไปบุญว่าสีโบดไ,ได้ไปเลยได้พี่น้องมาหน,นีนะว่าพ้นติตโต๊ะนะอันบัวนี่อันทลองฟ้ามืดน,นั้นเลือกผ้าหองจักฟ้าแตกพี่น้อง เกี่ยวเขาเมื่อวานนี่นะฝนกนปวดตกผ้าห้องมืดนั้นเมื่อคืนเมื่อคืนนี่ก็ว่าฝนสิตกะผัดหยิบดิ่สื่อจนว่ามาหยุกเลยพี่น้องตื่นเช้ามาผัดแจ้งออกพี่น้องก็เลยแต่มาคือเก่าไปพี่น้องไปกินเขากันจ้ากินเข่าเช้าหลักกะลงพี่น้องลงเกี่ยวแล้วพี่น้องอุตตะได้ประมาณหนึ่งสองสามสี่หาหกเต๊ะ จะถ่ายพี่น้องเมื่อกีเก้เัาหน้าสตว,วบันนาพี่นอ้องข้านแนเต็มมันดีปวดแดดขากประดัยพี่นอ้องอาว่านอยู่แดดแห้งแห้งพี่นอ้องคฝเป็นคเคนประมาณสิคนพี่นอ้อง เริ่มมาเกี่ยวขาวด้วยพี่น้องเออมันนั่งอยู่ในโต๊ะนั่นเลยโบ่ป้าปแม่มันอยู่ปุ๊ก ดอบป่าโคตรงามเขาก็งามงามเขาเพิ่นง,งามงามเลพี่น้องปีนี้นะเขางามงามเขาสาจิวนะพี่น้อง <ม>ออกมาขึ้นมาแล้วพี่น้องตอนนี้ก็มาพากักจุดเทียงพี่น้องหอนแห้งถอดออกก่หนเลยนุนาสาวจิวบานนาพี่น้องกําลังรอกินเข้าวพี่น้องจ้าถ้าก็ึืนมาฮอดเวลาึืนแล้วมาก็ึืนมาอัน คุณพี่เพิ่นกนมาคุณพี่สุปรานีเพิ่นกนมาเห็ดองกินพี่น้องยังเห็ดบ่แล้วพี่น้องจ้าก,ก็เลยหนัง่งเศร้าเหมยพี่น้องถากินข,ข่าข้าแน่แต่บ่มีลมพี่นออ้องเออข้าแน่แต่บ่มีแดดาวิลมเบากลับไปกลับมาเหมยน,นะ คือเมื่อวานนี่ตายขอเลาะมื่อนนี้แบบมีอันมีลมอยู่น้อยนึงกับวบ่าตึงว่าโบาเมเลยแค่แดแต่บบแดดนะพี่น้องแอาก็มีลมป,ปล่อยๆจักน้อยพี่น้องไข่ายู่มื่อนีนนี้นะพี่น้องสลัดใต้เมื่อวานจนเป็นวิดจะเป็นมุกขี่หักเมื่อวานาวานี้ มื่อื่นไปสิไปเที่ยวบูธนาพี่น้องไปได้มื่อเดีเยอะมื่อนีนอื่นสิภาไปหาผู้สาหน่อยพี่น้องถ่ายผูทสาหนอนมาให้เบิ่งพี่น้องจ้ามื่อื่นสิไปไปเที่ยวงานบุนบุญอียงก็เคดบุญสวงเฮือสนุมานพี่น้องได้สิภาไปมื่อื่นมื่นอนีนเกี่ยวเขาสะกอนพุกดีกอไปเที่ยวน้องพี่น้องเนาะไปเบิ่งบรรยากาศมื่อื่นหนาจนเหล่จนดำ

ชื่อเลเขาไปชื่อเล็เขาเปลยไถ่ไอมน้ากินเด่น่แล้วันนีม่ไปก่อนไอแมลันนั้โมาเดิน้องเริ่มงกินขอน้ันด้ยจ้ามาเด้อไอ้ม่นนฮ้องอยากมาวนเนี่ยเขาบ้านอะไรเมยบนี่นี่เนี่านไขาไม่เขาโพธนี่อะบางคนเออพธนี่เลย ปัญาแล้วเขาใหญ่นุ้งจะนั่งเซ่อโอ้ยเขาหัวมาเข็งคือเข็งเลยน้าตอนเก็บซอยกันหรอวะไปในแม่มือถือน่ะเปไปในแม่มือถือน่ะอ่ะซอยตามช่วยใหญ่เป็นซีน่าลงเตยต่อซีนไอซีลงไปได้ไอซีไปได้เจอเทกบอลี่เด้ออยเป็นัี้ก็หัวสองใบใบเดียวไม่อีกมเลย ต้มเล็กต้มเมียเดียวมาในต้นเลยมาในน้ำแข็งแล้วบ้วงได้บังคับลงวัตถุนามาในเครื่องไปมองบ้วงอย่างบอกเอามาเครื่องจะนี่ไปมองนั่นนี่ ากเ่้อ้อจ้จเสร็จแล้วพี่น้องก็้ิสร็จแล้วจ้ายังเดียหาเดียวนี่พี่น้องได้จะไปเกี่ยวซอยกันก่อนพี่น้องเกี่ยวซอยกันให้มันหอดเวลาแล้วห้าก็ขึ้นพี่น้องจะบมันแมนสิข้นเลยเด้พี่น้องตืิ้ลเตือนหน้าก็เกี่ยวหยาต่อพี่น้องเอ้ยคนมีงมวยได้เลย เมื่อวันเกี่ยเกยวได้สองสอบกับหลดหนึ่งพี่น้องบทสลิงเมื่อนี้ก็สเอาจากสองสามสอบพี่น้องไปเป็นเกี่ยวซกอนกันนพี่น้องเด้อสี่คำแล้วท้องฟากก็น่างามเซตเป็นทีเรียบร้อยเราจะพี่น้อง่าตื่นหนากกันเด้อสติกบบมีเอาแล้วจ้าพี่น้องเฮาก็ได้ทําการขืนฮอดเวลเวลาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเกือบแล้วยังสี่ห้พี่น้องจ้า สบาปก่ะสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องฝากากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหล่าเฮ็ดคลิปต,ต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเด้อจ้าพอกันไ่คลิปหน้าจ้าไปบ,บายขออำลาไปก่อนนะบายบาย